สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักนะครับรถตักล้อยางครับเป็น TCM L20 นะครับ วันนี้เรามากับรุ่น 3 นะครับ L20 นะครับตัวนี้ขนาดบุ้งกีนะครับอยู่ประมาณที่ 2 คิวนะครับ ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ6สูบนะครับ Isuzu 6 สูบ มีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ อะไรเยอะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ขนาดนะครับตัวนะครับตัวนี้เท่าๆ WA 200 นะครับ ครับสายยางครับตัวนี้มากับเบอร์ 17.5 ขอบ 25 ครับ 17.5 นะครับ L20 ครับเป็นรุ่น 3 ครับรุ่น 3 รุ่นนี้พิมพ์นิยมครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับเครื่อง 6 สูบมีเทอร์โบนะครับ Isuzu ครับ ครับเครื่องเกียร์ดีครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับเก่านอกเช็คญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นี่ครับเบอร์ยางนะครับ 17.5 ขอบ 25 ครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับนี่เอวอ่อนด้วยนะครับ มีหัวเก๋งมีแอร์เย็นเรียบร้อยเลยนะครับ ครับขนาดบุ้งกีครับอยู่ประมาณที่ 2 คิวนะครับระบบเกียร์ torque นะครับระบบเพลานะครับ ระบบเกียร์ดีนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับพี่ๆได้หารถตักนะครับขนาด 2 คิวก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับวันนี้มาใหม่ครับ TCM L20 นะครับรุ่น 3 นะครับรุ่น 3 เก่านอกเช็คญี่ปุ่นแท้ๆครับ แห้งดีครับระบบต่างๆนะครับเดิมๆครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวดูภายในห้องคนขับนะครับ นี่ครับ เบาะหุ้มกันใหม่ครับ control เดียวครับ control เดียวนะครับมีแอร์เย็นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ระบบเกียร์เดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับ สภาพโดยรวมนะครับก็ 70-80% ได้ครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ยังไงฝากกันด้วยนะครับวันนี้ รถตักขนาด 2 คิว TCM L20 รุ่น 3 นะครับ เกียร์ torque นะครับนี่เกียร์ torque นะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรีวิวนะครับถ้าชอบคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ